สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมีรถที่หลายๆ คนรอคอยและอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตำนานกลับคืนสู่ถนนให้เราได้สัมผัสกันอีกครั้ง ใช่แล้วครับนี่คือ Toyota FJ40 ปี 2025 สีเทาโทนเข้มที่บ่งบอกถึงความดุดันและความแข็งแรง เป็นการกลับมาของรถสายออฟโรดในตำนานที่หลายคนหลงรักตั้งแต่รุ่นคลาสสิกเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่คราวนี้ Toyota ได้นำกลับมาใหม่ในสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน ก่อนอื่นเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Toyota FJ40 2025 สีเทาตัวนี้ยังคงกลิ่นอายความแข็งแรงในสไตล์ออฟโรดไว้ชัดเจน กระจังหน้าเป็นดีไซน์ทรงเหลี่ยมพร้อมไฟหน้าแบบกลมที่อ้างอิงจากรุ่นดั้งเดิม แต่ปรับให้มีความทันสมัยด้วยไฟเลดเต็มระบบมาพร้อมกับกันชนหน้าทรงหนาและแผ่นกันกระแทกที่เสริมความแกร่ง บอกเลยว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด ขับเน้นบุคลิกความบึกบึนด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายตรงๆเน้นเหลี่ยมมุมสื่อถึงความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยพลังลุย ล้ออลลอยขนาดใหญ่ 18 นิ้วหุ้มด้วยยางออฟโรดเต็มรูปแบบทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นถนนหิน ดินหรือโคลนรถคันนี้ก็เอาอยู่ มิติของตัวรถยังถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขาข้ามห้วยหรือวิ่งบนถนนเรียบตัวถังสูงโปร่งให้ทัศนวิสัยที่กว้างขวาง สีเทาที่เราเห็นนี้ยังเสริมความดุดันและให้ความรู้สึกแข็งแรงบึกบึนมากขึ้น ในส่วนของด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ FJ40 แบบดั้งเดิมมาพร้อมกับยางอะไหล่แขวนด้านหลังที่เป็นสัญลักษณ์ประจำรุ่น และไฟท้ายดีไซน์เรียบง่ายแต่แฝงด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ปลอดภัยและสวยงาม ทีนี้มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Toyota FJ40 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 280 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นและมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติสำหรับวิ่งในเมือง หรือโหมดออฟโรดที่พร้อมรับมือกับทุกเส้นทาง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD เสริมด้วยระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น และระบบการสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากกว่าที่คิด แม้จะเจอเส้นทางที่โหดแค่ไหนก็ยังมั่นใจได้ อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถออฟโรดขนาดใหญ่ คันนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วพอตัวสำหรับรถสไตล์นี้ ส่วนเรื่องความประหยัดน้ำมันโตโยต้าก็พยายามปรับปรุงด้วยระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่ทันสมัย ทำให้ได้อัตราสิ้นเปลืองที่เหมาะสม ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะและขนาดตัวถัง ด้านในห้องโดยสาร Toyota FJ40 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบง่ายแต่ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้ผสมผ้าแบบทนทาน ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่พร้อมลุย คอนโซลกลางออกแบบแบบเหลี่ยมๆสื่อถึงกลิ่นอายคลาสสิกแต่เสริมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความเพลิดเพลินทุกการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านจับถนัดมือ แผงมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่อ่านง่ายและให้ฟีลย้อนยุค พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งแบบสบายๆ พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศร้อนจัด ฟังก์ชันความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนรถในจุดอับสายตา และกล้องรอบคันที่ทำให้การขับขี่คล่องตัวขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ สุดท้ายเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Toyota FJ40 ปี 2025 สีเทาคันนี้มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านบาทในตลาดสากลหากนำเข้ามาในบ้านเราก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 2.5 ถึง 2.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และแพ็กเกจที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถที่เป็นทั้งตำนานและมีสมรรถนะจริงจังแบบนี้ สรุปแล้ว Toyota FJ40 2025 เป็นการกลับมาที่สมบูรณ์แบบสำหรับสายลุยที่ชื่นชอบความดุดันและความคลาสสิกผสมความทันสมัย ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์เดิมแต่เสริมเทคโนโลยีใหม่ สมรรถนะเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนตอบโจทย์ทั้งถนนเรียบและออฟโรด ภายในให้ทั้งความสะดวกสบายและฟีเจอร์ล้ำ ไม่ยมกราคาก็อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้ ใครที่ชอบรถสายคลาสสิกผสมความลุย ตัวนี้ไม่ควรพลาด